การล็อกอินด้วยรหัสหรือเลขประจำตัวพนักงาน คลิกเข้าสู่ระบบด้วยเลขประจำตัวพนักงาน หน้าจอการเข้าสู่ระบบจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าที่มีปุ่มตัวเลข คลิกรูปฟันเฟืองด้านขวาบน จากนั้นทำการเลือกแผนกและเคาน์เตอร์ที่ต้องการล็อกอิน จากนั้นพิมพ์รหัสหรือกรอกรหัสโดยใช้เมาส์คลิกที่แป้นตัวเลข เมื่อกรอกหรือพิมพ์รหัสเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะแสดงป๊อปอัพเลือกประเภทบริการ ให้ผู้ใช้งานคลิกเลือกประเภทบริการที่ต้องการ จากนั้นกดยืนยันเพื่อเข้าสู่หน้าจอหลักในการใช้งาน